สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับประกันสังคม นะครับ มีกระแสข่าวออกมานะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่า มีการที่จะดำเนินการปรับ การเกษียณอายุ จาก 55 ปี ไปเป็น 60 ปี หรือ 65 ปี นะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้ มันจะมีผลกระทบไหม เพราะว่าหลายคนกำลังจะเกษียณใช่ไหมครับ อยู่ที่50 51 52เท่าไหร่ก็ช่าง 55เราจะต้องได้เงินบำเหน็จและบำนาญ แต่ถ้ามีการประกาศออกมาจากประกันสังคมแบบนี้นะครับมีการแก้ไขพรบ ให้เกษียณอายุ เท่ากับราชการ ก็คือ60ปี นะครับอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีการออกมาพูดมาคุย ในส่วนของผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ นะครับว่าการปรับจะเป็นการปรับในลักษณะของ คนใหม่ คำว่าคนใหม่ก็คือคนที่ เริ่มก้าวเข้าสู่ประกันสังคม นะครับคนเก่าที่กำลังจะเกษียณอยู่แล้วนะครับประกันสังคมเองนะครับก็ตั้งแต่อายุ16ปี ถึง55ปีนั่นคือระยะเวลากรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ มาตรฐานเดิม สำหรับหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ไม่เป็นธรรม เพราะว่าจะได้เงินบำเหน็จบำนาญอยู่แล้วหลายคนวางแผนหลายๆอย่างที่จะไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับ ผมขออธิบายตรงนี้ว่าจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยน เป็นของรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาสู่ ผู้ประกันตน หรือว่าเป็นลูกจ้าง ตามสถานประกอบการต่างๆ นะครับ จากการศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่ได้มีผลกระทบ ไม่ได้มีผลกระทบ กับมาตรา 33 ที่เป็นผู้ประกันตนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สื่อหลายๆสำนักนะครับก็ พยายามตีแผ่ให้มันถูกต้อง นะครับ ไม่ใช่คุณพาดหัวขึ้นมา บอกว่าจะมีการเลื่อน การเกษียณอายุจาก 55 ไปถึง 60 65 มันจะทำให้พี่น้องประชาชน เข้าใจผิด นะครับคุณจะต้องวงเล็บ question mark ไว้เลยว่า รุ่นใหม่ ที่จะส่งประกันสังคม รุ่นใหม่ครับย้ำว่ารุ่นใหม่ ถ้ารุ่นเก่าๆที่เคยส่งมาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบหรอกครับก็จะเกษียณอยู่ที่55เหมือนเดิม อ่ะ เพื่อความเป็นธรรม ผมจะบอกอย่างนี้ บอร์ดประกันสังคมคณะกรรมการสังคม ผมกล้าพูดเลย คุณกล้าไหมที่จะให้คนที่ มีมาตรา33และ39ทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ให้เขาไปเกษียณในอายุ60ปี คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมว่า สำนักงานใหญ่ประกันสังคมอ่ะ คนน่าจะแห่กันไปเป็นแสนนะครับ เพราะฉะนั้น คุณจะเอาไปเข้าครม.คุณจะเอาไปปรับเปลี่ยน เป็นพรบอะไรออกมา ก็แล้วแต่แต่ สิ่งที่ อยากให้เป็นก็คือตามที่ ได้ระบุไว้ก็คือ เป็นคนใหม่ คำว่าคนใหม่เนี่ย คือยังไม่มีสภาวะ ด้านจิตใจ มันเกี่ยวอะไรกันกับประกันสังคม <laughs> สภาวะด้านจิตใจหมายความว่า คนใหม่เขายังไม่รับรู้รับทราบว่าประกันสังคมจะต้องเกษียณอายุ55นะจะต้อง เกษียณอายุ60นะยังไม่รู้ครับ แต่คนที่ทำประกันสังคมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ยันป่านเนี้ย คุณว่ามันกี่ปีแล้วปีนี้ปี68ถ้า คณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าบอร์ดผู้บริหารประกันสังคมต่างๆเอาไปนำเสนอแล้วมีมติเห็นชอบในครม.ที่จัดขึ้นในวันอังคารหรือวันจันทร์เนี่ย ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นวันอังคารนะ ก็ ถ้าไปบอกว่า <laughs> เป็นคนเก่าคนเดิมที่เคยส่งมาแล้วตอนนี้เขาอายุ40 50เขาก็พร้อมที่จะเกษียณอายุในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วคุณไปยืดอายุให้เขาถึง60ถึง65เนี่ย มีเรื่องแน่ครับ ผมบอกเลยมีเรื่องแน่ครับ ก็เช่นเงินบำนาญชราภาพ ของมาตรา39โดยทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ได้พยายามผลักดันถูกตีตกมาเมื่อวันที่25 กุมภาพันธ์ ใช่ไหมครับ ก็มาประชุมหารือกันอีกในวันที่11มีนาคมก็ผ่านไปได้ด้วยดีอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ก็ขอแสดงความยินดีกับมาตรา 39 นะครับก็คือจะมีการใช้สูตรคำนวณนั่นแหละอย่างที่ผมเคยนำเสนอ พี่ป้าน้าอาไปนะครับนำเรียนพี่ป้าน้าอาไปนั่นแหละว่า เราจะต้องช่วยกันผลักดันแต่ครั้งนี้ถ้าจะมีการเกษียณอายุ 60 ถึง 65 ผมมองว่าถ้าเป็นคนเก่าไม่เป็นธรรมครับเพราะสภาวะด้านจิตใจ เขาคิดไปแล้วว่าอีก5 ปีอีก6 ปีข้างหน้าเขาจะเกษียณอายุ ถ้าส่งครบ180 เดือนก็เป็นบำนาญไปบำนาญตอนนี้ก็เป็นธรรมแล้ว บำนาญตอนนี้เป็นธรรมแล้ว เพราะอะไรเพราะใช้สูตรคำนวณตัวใหม่แต่ถ้าเป็นบำนาญไอ้เดิมเนี่ย ผมก็พยายามเรียกร้องอยู่นะว่า ตัวเดิมเนี่ยคุณจะต้องชดเชยเขาแสนกว่ารายนะหรือ200,000 300,000ก็แล้วแต่ ชดเชยย้อนหลังครับ เพราะสูตรมันผิดไงครับ เดี๋ยวไปพูดกัน EP หน้า นะผมจะเจาะลึกให้เลย แต่วันนี้เรามาดูการเกษียณอายุก่อนนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าเกิดลักษณะที่บอกว่า คุณไม่ใช้คนใหม่แต่คุณใช้คนเก่า เป็นผมว่าน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนครับหน้าประกันสังคม นะเผลอๆกองทุนนี้ เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ อาจจะล่มได้เพราะอะไร39จะมีไหม เพราะว่ามันมีสปสช.บัตรทอง ซึ่งจ่าย 3,000 กว่าบาทแต่ประกันสังคมจ่าย 3,000 กว่าบาทถูกจ่าย 4,000 กว่าบาทจ่ายเยอะกว่าแต่คุณภาพการให้บริการในสถาน พยาบาลมันต่างกัน ใช่ไหมครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาพิจารณาว่าการที่จะให้ คนกลุ่มเนี้ย เกษียณอายุ เท่าไหร่ มันจะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์เดิม55ไม่ใช่ยกไป60นะครับโอเคแหละวันนี้ก็ มีการออกมาพูดมาคุยแล้วว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่วัยรุ่นคำว่าวัยรุ่นก็คือช่วงอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปขอโทษทีครับ16ปีขึ้นไปหลังจากเรียนจบมัธยมต้นใช่ไหมก็มีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ เป็นผู้ประกันตนได้ ส่งเงินสมทบได้ อันนี้จะต้องเริ่มใหม่ อย่าไปจับเอาคนกลุ่มเดิมที่เขา ส่งประกันสังคมมา แล้ว เดี๋ยวประกันสังคมจะเดือดร้อนนะครับผมบอกให้ นะไอ้ตึก 7,000 8,000 ล้านยังไม่ได้สะสางกันเลยอย่าหางานเพิ่มให้ หน่วยงานของตัวเอง นะครับผมบอกให้ อันนี้ก็คือเสียงจากประชาชนนะ ผมเป็นคนส่งเงินสมทบมามากกว่า 190 เดือนแล้ว ซึ่งผมไม่ได้แน่นอนบำเหน็จครับ ผมได้เป็นบำนาญ แต่ก็ต้องขอบคุณทีมประกันสังคมก้าวหน้าและคุณไอซ์รัชนกศรีนอกนะครับ ก็ช่วยกันผลักดันจนมาถึงวันนี้และต้องขอขอบคุณนะครับ ถ้างั้นก็ประชาชนก็คงจะอยู่ในเดิมๆ โดนเอารัดเอาเปรียบจาก 4,000 5,000 เหลือพันกว่าบาทนะครับ แทนที่จะได้ 4,000 5,000 ตามเรทฐานเงินเดือนนะครับ 4,800 กับ 15,000 นี่มันต่างกันนะครับ การคำนวณสูตร เอาวันนี้ก็เวลาหมด หมดเวลา กดติดตามผมไว้ กดแชร์ กดไลค์ ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อสนับสนุนช่องได้นะครับนะ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด